กูมาปิด
เฮ้ยนะเรา
กูมาปิดกูมาปิดกูมาปิด
กูไม่มีล้างพี่น้ำพี่น้ำกดสองหน่อย
กูมาปิดกูมาปิดไบโอนะพี่
ตัวหน้าก่อนตัวหน้าก่อน
ให้ไบโอไบโอ
กูไม่มีล้างกูไม่มีล้าง
ทีเดียว
เล่นได้กูเล่นได้
กูเอโลสามกูเอโลสามตัวต่อไป
ตาย
กูดูกูตายตายตายได้
มากูทันกูทันถ้าไป
กูโชว์ให้กูโชว์ให้
เอาสกัดก่อน
สกัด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 
กูสามเมโล
ตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อยครับ
ไปดูหยาดหยาดกูมาเล่นตรงกู
เล่นหยาเล่นหยาเล่นหยา
กูไม่มีล้างด้วย
ระวังเทระวังเท
เล่นหยาก่อนเล่นหยาก่อน
เล่นหยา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 
หยานจะตาย
หยาตายปะ
ตาย
ตายตายตายดึงให้เขาสกัดให้
เฮ้ยเฮ้ยกูล้างกูล้าง
สองวิสองวิ
แล้วแล้ว
สองวิอันติ
กูตัดเลย
เอาคนเอาคนเอาคน
เฮ้ยกูลาได้
ดูหยาหน่อยดูหยาหน่อยดูหยาหน่อย
ไม่มีล้างกูไม่มีล้าง
เฮ้ยกูโชว์ตัวเลน
พี่น้ำฟรีพี่น้ำฟรี
กูเล่นได้กูเล่นได้
ล้างแล้วเตียล้างแล้ว
ไฟไหวกูไป
เจ็บหมดเจ็บหมดเจ็บหมด
เออกูเอาสุดนะ
ตายตาย
สุดเลยสุดเลยครับ
ปล่อยกลางเลยน้องปล่อยกลางเลยน้อง
เปิดกูจะเปิด
ดูดิดูดิ
เราดู
น้ำมันก็
กูตันกูตัน
ตาย
ตายตาย
ตีน่า
กูต้องเดินก่อนนะกูต้องเดินก่อน
เซเนียล
กูต้องเดินก่อน
เฮ้ยทอนแข็งทอนแข็ง
พวกกูเล่นได้พวกกูเล่นได้เพื่อน
โอเคดูเว็บกลางเดี๋ยวกูดูเว็บกลางให้กูดูเว็บ
พัดแมงก้าแมงก้า
แข่งแข่งแข่งลง
ดูเพนด้าดิดูกูดูได้ดูเพนด้าดิดูเพนด้าก่อนเพนด้าก่อนเพนด้าก่อนดึงมาดึงมาดึงมา
กูไม่มีล้างกูไม่มีล้าง
พอสอง
ตายตาย
ไปตามกูตามกูตาม
สายมีสายมี
กูเล่นได้
ผมพอหมดพอหมด
แม่
จับแล้วมันจับแล้วมันจับแล้วเอา
มันจับแล้วล็อกซี่ไม่มีล้างพี่เก่งไม่มีฟิกด้วย
ยกไปยกไป
สวย
สวยสวย
อยู่นี่อยู่นี่
ดิงดิกูยกกูยก
เอาดีได้ก่อน
แข็ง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 
อ้อยหนมาอ้อยหนมา
เฮ้ยมาให้กวมดิ
ฮ่า
ยิงได้ยิงได้
โง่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 
เฮ้ยมาล้างมาล้าง
จับเอาคนก่อนเอาคนก่อน
มันทำอะไรอ่ะ
มา
เอากลางก่อน
เฮ้ยเฮียนี่
เตะทำไม
เออเออ
ไม่เป็น
เฮ้ยพี่เก่งเก่งเก่งรอดูดิ
ไอ้เก่งมาเก่งมาเก่งมา
รอดูอยู่
เต็มเจ็บส
แต่กูไม่มี
กูมากูมากูมา
เอาเว็บเข้าก่อนอีกกี้สองเล่า
ไม่มีฟิกนะ
ปูบซีเนียลให้ไม่ให้มาลง
มันมีแข่งนะมันมีแข่งมันมีแข่ง
ทีเดียวสลิมไม่ก็
เอาตู้อื่นเอาตู้อื่นกูงัดเฮ้ยตายตายตาย
กู
มีล้างกูมีล้าง
พี่
ล้างให้ล้างให้
สวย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 
เฮ้ยเอาของแล้วไปหมุนไปได้หมดเลย
เออเอาเลย
เฮ้ยระวังไหม
เซฟิจะตายเซฟิจะ
กูมีล้างกูมีล้าง
เซเนลจะตาย
ดูของก่อนดูของก่อน
รอดูอยู่เอาของก่อน
เซเนลอิกกี้จะตายเซเนลอิกกี้จะตาย
เฮ้ยรอดูฟุกหน่อย
เฮ้ยกูโดนหอก
นะดูอิกกี้ดิ
กูโดนทีได้รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
มันบอมกูเจ็บนะ
ตายนะกู
ตาย
ตายนี่ได้
ตายตาย
ตายตายกูไหลนะ
มันจับแล้ว
เบิร์ดเลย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 
มันจับแล้วมันจับแล้ว
กูเบิร์ด
สวยมา
เอาละ
สวย
เฮ้ยพี่น้ำพี่น้ำ
เฮ้ย
ตาย
กูแทงอ้อย
เฮ้ยโอ้ยตายไอ้
ไปโดนฟิกกูฟิกไป
ล็อกซี่ใกล้เกิดแล้วเพื่อน
เราเล่นกลางก่อนเล่น
ลาวิจะตายลาวิจะตายทีเดียวเลยทีเดียวเลย
เล่นกับเวฟ
เล่นกับเวฟเล่นกับเวฟ
ถ้ากูปกสองกูกัดบ้านนะ
โอเคโอเค
เข้าก็ยังไม่เข้าก็ยังไม่เข้าก็ยังไม่เข้า
โดนหอกเอ้ยไม่
ปกสองกูปกสอง
ตาย
รอดูพี่น้ำอยู่
มันจะอยากจับกู
กูถ่ายพี่น้ำพี่น้ำยิง
กูยิงมาสู้มาดิ
เอาบ้าลาวิเกิดลาวิเกิด
ลาวิ
เอาไม่ก่อนนี้
เอาเมื่อไหร่
รู้เลย
สวย
คาบูโต
กูรีบเว้ย
สวยเพื่อนสวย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 
ตายลงไป
ตายตายตาย
ลงอยู่ลงอยู่พี่ลงอยู่
เฮ้ยกูได้หยากูได้หยา
ตายตายตาย
สวยสวยเอาของเอาของพี่
เอออย่าเล่นสุดกูรีสองกูรี
กูผักสองกูผักสองกูผักสอง
ให้กูลงบอกเฮ้ยกูลงกูลงกูลง
ลงไหนเฮ้ย
ดูฟุกหน่อยดูฟุกหน่อย
เฮ้ยกูได้หยากูได้หยากูได้หยา
ดูโบนัสหน่อยได้ปะ
โดดโดดดิเด็ด
โดดให้พี่
ยิงไปยิงไป
โดนเพื่อนกู
ตายตายตายบังให้บังให้
เจ็บเจ็บ
เดี๋ยวมาอยู่โซนซ้าย
ไม่แรงจังวะนี่แหละจะตายทีเดียว
ตายตาย
ระวังเว้ย
ออกได้
ดูคาตาคิรีดิคาตาคิรี
เฮ้ยกูผักได้
เฮ้ยมันเอากู
กูลงกูลงกูลงพี่เก่งนะ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ไม่เอื้อม
สวยสวยสวย
แม่
เอาอย่างก่อนพี่เอาอย่างก่อน
เออมันคาตาคิรีแล้ว
ขอให้
ล้างให้
ยก
เด็ดลง
อิมูนอิมูนอิมูนมาแล้ว
ลงอยู่ลงอยู่พี่
ตาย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 
เล่นต่อเล่นต่อไปงานแล้วงานกูงานกูกูมีแข็ง
เอาดิ
ยกตาย
แข็งไม่ทันนี่
เลย
กูหนึ่งให้กูหนึ่งให้ตายตายตาย
เอาปลาก่อนเอาปลาก่อนปลาก่อน
มาดิมาดิเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนยกให้
แทงความให้
ไปพี่
ตายหมดตัวไม่ทัน
รอดูดิรอดูดิกระจงกระจง
กำแพงตายอยู่ไม่เจ็บ
เฮ้ยเข้าเลสเลยเข้าเลส
มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยเด็ด
เอาคนก่อนดิพี่เอาคนก่อนตายตายพี่แอนเน็ตเอ้ยกระจงอันตีไปแล้วพี่
จงอติแล้วเก่ง
เก่งเอ้ยพี่เดี๋ยวเราดู
คอมโบไอ้คอมโบ
ไหวพี่
ป่าบูดิเก่งสุดแล้วเพื่อน
ไปงานกระจงได้
กูยิงอยู่
ไม่ต้องขุมไม่ต้องขุม
ค่อยๆนะไม่ต้องสุดไม่ต้องสุด
อันเด็ด
เฮ้ยคุมสองเลย
เฮ้ย สลิม
กูเราซูมกูเราซูม
มาล้างมาล้าง
ดึงดึงนะเพื่อน
จะตายตาย
ตายเลยตายเลยไม่จะตายอ่ะ
กูลองสลิมได้สลิมตาย
งัดที่หน้าพี่น้ำมีล้างมีล้างมีล้างล้างให้
กูมาเพื่อนกูมา
สลิมตายสลิมตายแล้ว
ยิงให้ยิงให้
ตายตายตาย
ทำเพื่อนกูทำเพื่อนกู
จบได้จบได้มาจบล่างมาจบล่าง
เพื่อนรัก
งัดงัดงัดอุ้ยมันอันติกูมีล้างกูมีล้างล้างรอล้าง
เราล้างเราล้างหลบสับดิ
ไอ้กูขอใช่
ไอ้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีครับน้อง
เอ้ยเวมาอีกเวมาเวมาอีกเวจบแล้ว
ใช่
เดี๋ยวฟอร์เรนติ๊กต็อกสุดท้าย
ออนติออนติ
ซี่ทีเดียวตาย
เฮ้ย
เฮ้ยเราวิ่งฟิกยิง
รอดูหน่อยดิ
เฮ้ยเราวิวเราวิว
โอ้โหยิงตีกูเอาแม่งดิ
ใครตามทันกูบ้าง
กูทันกูทัน
ตามไหนตามไหนสวยใส่เลยใส่เลย
ไปเลย
เอ้ยริโป้ริโป้
ไล่ต่อไล่ต่อมีล้าง
เฮียรถถังตีกูไอ้สัส
กูดูเองเว็บบนอ่ะ
รอดูรอดูกูล่างแมวน้องล็อกซี่ล็อกจับล็อกซี่ล็อกจับแล้วกู
มันจับกูแล้วไง
ตายดูล็อก
เฮ้ยคลิกที่ตายนะเว้ย
สวยสวยสวย
ดึงมาเลยดึงมาเลย
ดึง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 
ลาวิตาย
เฮ้ยเล่นได้ก่อน
ฟูจะถ่ายมาหาพี่น้องถ่ายออกไปน้อง
ได้เดี๋ยวถ่ายออกให้มาดึงมาดึง
พี่มาพี่มาเดี๋ยว
ถ่ายออกถ่ายออก
ตันกูตันดูกูดูกู
เอาล็อกซี่ก็ได้พี่น้
ตายแล้วกูไล่กูไล่ลิโป้
เฮ้ยไม่ต้องเยอะก็ได้นะเว้ยเราได้ของฟรีนะเว้ย
เดี๋ยวจะฟิกจับกู
ตาย
เด็ดฟิกจับแล้วโดนกู
ำเอาเลยพี่น้ำ
กูเคลียร์กลางเอาปั๊บกลางให้
เฮ้ยกูจะ
ทำดิอ้อยเดี๋ยวดูอ้อยให้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสุดเอาสุด
สุดเลยสุดเลย
บังบังดิ
กูตัน
กูขอให้กูขอให้กูขอให้
กันคิกซี่ตายตายตาย
ถ่ายอ้อยมา ตายตาย
เอาอ้อยดิอ้อยดิ
เฮ้ยกูถ่ายได้กูถ่ายได้
เจ็บ
หายต่อเฮ้ยตัวเดียว
รอคลิปจบแล้วจบแล้ว
รอคลิปใจเย็น
จบแล้วจบแล้วเข้าให้กูเข้าให้
ตีบ้านนะตีบ้านด้วย
ถ่ายมาพี่ถ่าย
คาแม่งก่อนเลยที่บ้านพี่กูเลยพี่
อันนี้อันนี้ไปวะ
เราทำได้แล้ว
ตามแม่งก่อนเลย